เดี๋ยวเรามาไม่ยากเดินเนาะ อี มาม่าก็เสีย เล่นเนาะ อีใครชอรี่เนาะ ยันเดินเนาะ เมื่อไหร่ เอาชอรี่วีอ่ะ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะขึ้นมาแจกของนะครับ แจกของให้กับคนที่ยากลำบากนะครับพอดีว่าพี่สุภวรรณฝากเงินมา ห้าพัน บาทนะครับเนื่องในวันเกิดแล้วก็ผมจะ ให้คนละห้าร้อยกับคนที่ยากลำบากสักสิบคนนะครับอันนี้คือเราขึ้นมาที่บนดอยซื้อที่บนดอยนะครับ ราคาบนดอยเนี่ยจะต่างกันข้างล่างเลยเพราะว่าต้องขนขึ้นมานะครับ อันนี้สองร้อยแล้วก็อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ไข่แผงหนึ่งนะครับเป็น แผงไข่เนี่ยแผงละหนึ่งร้อยสามสิบนะรวมสามชุดชุดละ ห้าร้อยนะครับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมจะมอบในหมู่บ้านเนี่ยเอ่อสามคนสามครอบครัวนะครับเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ไข่นะครับไข่อยู่ตรงนี้นะครับอืม นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปในหมู่บ้านอีกทีหนึ่งครับผม เดี๋ยวเรามาไม่ยากเดินเนาะ อี มาม่าก็เสีย เล่นเนาะ อีใครชอรี่เนาะ ยันเดินเนาะ อันนี้ครับวันนี้ก็ เอ่อพี่สุวรรณฝากเงินมาเนื่องในวันเกิดนะครับมี มาม่าปลากระป๋องแล้วก็ไข่นะครับ ก็เรามาทำบุญให้ลุงนี่นะครับ มีสามอย่างอ่ะอาทิตย์ทุพายะ ทุพายะ อืม อืมตามดูตามดูเนาะ กล้องกล้องนะครับมาดิ
พี่เนาะโอเค
อืม นี่ครับเรามาถึงอีกหลังนะครับ นี่คุณป้าสดนะครับสดแบบนี้สดนะใส่เสื้อ ชิกาวานะมึงกันเนาะอีมึงก็จะไม่แต่ไม่ยีเจบาอีนี่โย
อืม เออ
โยเจเออเดี๋ยวอยู่นะเนาะ
อืม
วันนี้นะมาส่งอีกคนนะมาส่งให้ป้าอีกคน
ไป
เพราะว่าเออพี่สุวรรณฝากทำบุญมานะครับเนื่องในวันเกิดนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสอง นะ นี่มึงอะ
อืม
มาเลยนะครับ ตอนนี้เราป้าเราไปหาที่บ้านเมื่อกี้ไม่เจอนะครับเขามาเขามาที่นี่เขามาอยู่ที่นี่เรามาให้ตรงนี้เลย มึงอะ
他来查好的。
อืมมึงอะ
嗯
มันต้องเดินเดินระบาดเนาะ
嗯
อ๋อเออไม่คือที่อะไรอะ
嗯ฮะ
ไม่คือที่อะไรอะไว้ป่ะ
ที่ได้ละ
อ๋อเอาไว้ฮือปากไว้แต่ไม่อีเจไว้ในโยเจโยมาบูดานะหัวอันนี้แกมือนี่ละ
อืม
โอ้ยละมือนี่อุปเล่ทุพาได้ได้ที่หรอมึงอะ
อืม
ทุพาได้ได้ที่หมอ เออ เออเอออืม ป้าให้พรนะผมฟังไม่โอเคครับวันนี้เรียบร้อยคนหนึ่งนะ นี่ครับ พี่สุภวรรณครับเรามาบริจาคของนะนี่ นี่ทางนะ ทางทางทางแบบนี้เห็นไหม
ล้ออีเด
ฝุ่นทั้งหน้าเลยนะครับนี่ เราขึ้นมาที่บนดอยนี่ครับเอ๊ะ นี่ครับบริจาคของที่บนดอยนะ เออฝุ่นทั้งนั้นเราไปหมู่บ้านโน่นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นี่ทางบนดอย สุดยอดเส้นทางบนดอยนะครับ อืม นี่ครับพี่สุวรรณดูครับทางครับ โน่นต้องขึ้นโน่นนี่ มีลำห้วยด้วยนะครับนี่ นี่ ทางทาง นี่ฝุ่น เยอะมากครับเนี่ยเห็นไหมครับ สุดยอดเลยครับฝุ่น สุดยอดฝุ่นเนี่ยครับ
เอ้
เมื่อไหร่ เอาชาลีวีอ่ะ อ๋อไม่วีอ๋อไม่วีอ๋อที่เออ มาเร็วมาเร็วมาถ่ายน้ำมัน เออ เออ เอ้ยมึงอะเว้ยมึงอะเออเออโทษเล่นเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเนี่ย เออเออพี่นี่มาลิมึงอะที่เราพี่ที่เราพี่เออ เอา เอาเอาดิมา เอาดิ เอามึงอะน้องวีไอ น้องวีอะเอาวีเนาะ นี่มาอีกหลังหนึ่งนะครับนี่ อีมึงอะ มาม่าเนาะใครเนาะ เออมาม่า อีใครชอดิอีใครญาเดินเนาะ รีวิวบ้านหน่อยดิ ในบ้าน นี่โทรศัพท์หรือเปล่า อ่ะดูนั่นแค่ไหมจอโทรศัพท์เหรอ
เดี๋ยวจอยเลยจ้ะ
อ่ะดูดิดูดิดูดิ
ธรรมดานะ
เออ
อันนี้บ้านโอ้โห เอาไม่ดับวะ
ดับเลยไม่ดับ
ดับไม่ดับ
อืมมึงให้ใครให้เขาเลยแจ้เขาพี่ ใช่แล้วเกเออ เออ เออ ดู พอแล้วพอแล้วได้แล้ว วันนี้เราไปหลายที่มากนะครับนี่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 เป็น ที่สุดท้ายนะผมไม่ได้ถ่าย ทุกหลังที่ไปนะเพราะว่า
อืม
มันหลายที่มากนะครับแล้วก็ ถ่ายอีพีโอ้ไม่บุพี่โอ้ไม่บุอี
Dan
โดนแล้วก่อนอี
ไม่หรอก
เนาะ
มาไม่หรอก
มาบูนามาบูนา
มาบุ
เออ
บุใจเลย
มาบูนานะเลยเออ
อืม
ญาเดอ มาม่าชอดีอีซ่าอีซ่าด้วยเนาะตูหายีเนาะ
ไม่จ้างเลย
อีซ่าอ๋อไม่อาเนาะพี่ แต่ว่า
อะไร
<laughs>
我们说很多我这个我是真的。
โอ้ตนีตดาตนีตดาอีตานะหัว เนาะ คนละอีชูหลอดเทไม่ได้เว้
嗯，我们过
นะครับวันนี้เออมาทำบุญให้พี่สุวรรณนะแต่ไม่ยิต้าว่าโยโยมาบูเวละเออตานียามือนีมือนีโอเพลนทุพาที่พินทุพาเตียพี่
อะไรเสียละ
เตีย
อืม
อ๋อ ทุพาหมดเพลินพาเพลินเด้อ
ทุกภาพ
ว่าโอ้ชูเคยแบบกู
อืมเนี่ยทุกภา
แบบเราแบบก็ก็
เออทุกภา
พูดไปพูดว่า
มาเสียโอมาทอทอ
ก็
อ๋อ
อืม 给他还呀呀，他木把出怕我没有嘛，
ทุพาเพลินเลยมาทุพาเนี่ยทุพายี่เด้อ
耶，เอ้ยทุกภาพอ่ะ
โอเคนะครับวันนี้หลังสุดท้ายนะครับโอ้โหเหนื่อยมากหลายที่มากนะครับ
也是也出怕在爸爸，
โอเคครับบ๊ายบายครับ
嗯。